มื้อนี้สิเว้าเรื่องว่า เณรเตี้ยตั๋วผู้เฒ่าเอาบุญ เณรเตี้ยนี่เป็นเณรกำพร้าพ่อ มีแต่แม่อยู่เฮือนผู้เดียว แต่ว่าก็หนีมาบวช มาบวชก็มาบวชอยู่กับหลวงพ่อบัดนี้ หลวงพ่อก็อายุ 50 60 นี่ละ หลวงพ่อก็องค์เดียว เณรน้อยก็องค์เดียว อยู่นำกันไป พอดีออกพรรษาบัดนี้ ออกพรรษานี่หลวงพ่อเพิ่นก็บอกกับเณรเตี้ยว่า เณรเตี้ย เณรเตี้ย ออกพรรษาแล้วนี่ ข้อยสิสึกออกไปเอากับแม่เจ้าอีหลีเด้ ว่าซั่น หลวงพ่อว่า เณรเตี้ยได้ยินจั่งซั้น ก็เลยว่า หลวงพ่อ ของแม่ข้าน้อยมีแข่วได๋ ว่าซั่น ว่าได้ยินว่ามีแข่ว หลวงพ่อก็บ่ย้าน แนวคนมักแนวคนอยากได้เนาะ บาดนี้ก็ยังไปตั๋วแม่เจ้าของอีกเด้ เณรเตี้ยก็ดี ไปตั๋วแม่เจ้าของว่า แม่ แม่ ของหลวงพ่อผู้ว่าสิสึกมาเอากับแม่นั่น ของเพิ่นท่อทบเข่านี่เลย ว่าซั่น ว้าย แม่ก็คิดมักว่าสิได้ผัวอยู่ มันคือว่าจั่งซั้นน้อ ว่า มันคือว่าเป็นตาย้านแท้น้อ ว่า ก็สิเฮ็ดจั่งใดล่ะ แม่เณรเตี้ยก็มักหลวงพ่อ หลวงพ่อก็มักแม่เณรเตี้ยอยู่อีหลี ก็เลยสึกออกมาอีหลีแหละ หลวงพ่อนั่นก็ดี ออกพรรสมพรรษาแล้วก็สึกออกมา ก็มาเอากัน มาแต่งดองแต่งหยังกันตามประเพณีนี่แหละเนาะ พอดีคืนแรกเพิ่นนอนนำกัน ทางหลวงพ่อนั่นก็ว่า วะ คันว่ามีแข่วอีหลีนี่ กูสิลองเอาหัวเข่าหย่อนไปใส่เบิ่งซะก่อนแล้ว คันกัดอีหลีก็ให้กัดหัวเข่าซะ ว่าซั่น หลวงพ่อนี่ว่า ทั้งแม่เณรเตี้ยนั่นก็ว่า เบ้อ คันว่าท่อหัวเข่าอีหลีนี่ บ่ทันให้ถึงดอก กูสิเอามือยู้ไว้ซะก่อนละ ว่าซั่น กูสิเอามือยู้ไว้ซะก่อนละ เกิดว่ามันท่อหัวเข่าอีหลีก็สิซุกออกเลย ว่าซั่น แม่เณรเตี้ยนั่นว่า พอดีฮอดยามเพิ่นสิทำการบ้านกัน ทางหลวงพ่อนี่ พอทางผู้ชายนี่ก็เอาหัวเข่าเข้าก่อนคือว่าหั้นแหล้ว ทางผู้หญิงก็เฮ็ดมืองามๆ สองอัน เฮ็ดมือเป็นคือแข่วนี่แหล้ว ถ้าแม่นว่าส่ำหัวเข่าก็สิซุกออก ดันไว้คิดว่า แต่ว่าพอดี แนวหัวเข่ากับหัวเข่าอีหลีเนาะ เข้ามาอีหลี เข้ามา เข้ามา ทั้งแม่เณรเตี้ย โอ้ ท่อหัวเข่าอีหลีตัวนี้ แล้วก็มือสองข้างแล้วก็หยุมเลย มือสองข้างก็หยุมเลย ทั้งหลวงพ่อเนี่ยก็ว่า อุ้ย มีแข่วอีหลี มีแข่วอีหลี มีแข่วอีหลี